คุณกำลังชมรายการ MovieIntrend ครับ ทางช่อง MCOT วัน ทีวีคิดบวกครับ
กลับเข้าสู่เวลาของ Movie in Trend กันต่อนะ
ครับนะฮะ
ครับ
คะ
หาจำชื่อรายการไม่ได้หรอพี่
จะ ไม่ใช่จะเป็นจะเป็นว่าอะไรแต่
ใจหายครับ
Movie in Memorial ไง
<chuckles>
เพราะว่านั่งดูน้อง
อ๋
ครับเออ
เขาอยู่ อ่า
อนะครับเป็นไงบ้างสามเรื่องสามรสกันเลยทีเดียวนะฮะ
นะ นะชอบน้องน้องไอซ์ก็ชอบเหมือนที่เรา
ครับ
อ่าฮะอือฮึ
ชอบอ่ะ fifty First Date
ครับ
ใช่ครับถ้าคนโรแมนติกคนน่ารักน่ารักก็จะชอบอะไรแบบนี้แหละ
แล้วต้องบอกว่าคุณคุณเมตตาราธรนี่ก็ยังมีหัวใจเป็นเด็ก
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เออ
อ่าชอบ Toy Story
เออ
ใช่ไหม
เออนะครับนะพี่เต๋อชาตวิทย์นี่เป็นไง
แต่ว่านั่นใจตรงกับผมที่สุด
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
สิบห้าค่ำ
อ่าฮะ
เขาชอบเหมือนกัน
เดือนสิบเอ็ดผมชอบเหมือนกัน
อ๋อนะครับเฮ็ด
เออ
ครับ
ในสิ่งที่ทำอะไรนะเฮ็ดในสิ่งที่เสื้อ
เอสในสิ่งที่ชื่อ
เสื้อในสิ่งที่เฮ็ด
อ่า
เออ
เป็นดิเป็นดิเออนะฮะ
เอ้า ครับ
เอา
อ่ะ
มาถาทวนคำถามกันดีกว่าค่ะ
ครับผมวันนี้แจกภาพยนตร์เรื่อง
ครับคำถาม
Killer Elite นั่นเองนะครับนะ
ครับคำถามของเราไม่ได้เกี่ยวกับข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะครับ
เกี่ยวกับของ
<laughs> ไม่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวกับข้อง
ไม่เกี่
เลยแต่
อ่ะ
ยวข้องกันเลย
ว่าเราอยากถาม
เออเราอยากถามถามคุณว่า
อ่าฮะ
เออ
ภาพยนตร์เรื่องฮิวโก้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ได้เข้าชิงออสการ์สูงที่สุดในปีนี้นะครับอยากทราบว่าได้เข้าชิงทั้งหมดกี่รางวัลครับ
ครับผม อ่าถ้าเกิดใครรู้คำตอบนะครับนะฮะก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะครับยังมีเวลา
ครับ
สี่หกแปด เก้าหกหกสาม นะครับนะก็แจกเป็น วี ซี ดี นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะพี่แก้วรู้ไหมฮะ best seller สัปดาห์นี้แชมป์เปลี่ยนแล้ว
จริงปะ
อ่ามีคนโค่นเดี่ยวเก้าได้แล้ว
จริงอะ
หลังจากที่เป็นอันดับหนึ่งมาสามสัปดาห์
ครับ
โอ้โห
ซ้อนๆนะครับ
เสียโน้ต
แล้วเสียโน้ตตกจากอันดับหนึ่งไม่ได้อยู่อันดับสองด้วย
เอ้ยอะ
ไปดูกันว่า best seller ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยภาพยนตร์ที่ขายดีใน Home Entertainment มีเรื่องอะไรกันบ้างในช่วงของ
ครับ
Best Seller ไปชมกันเลยครับ
How? M I seven wants you on the first flight back to London.
The world's greatest spy
Johnny English. Work hard,
Best Seller ประจำ สัปดาห์นี้นะครับ
play hard.
is back
ห้าอันดับต้องบอกว่าภาพยนตร์ไม่เปลี่ยนครับแต่ว่าอันดับสลับกันนิด
and deadlier than ever.
หน่อยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าครับกับภาพยนตร์เรื่อง Johnny English Reborn พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์กากสายลับกลับมาป่วนนั่นเองนะครับยังคงอยู่ที่เดิมครับในอันดับห้าในสัปดาห์นี้ในเรื่องราวของ Home Entertainment ครับ
Contact.
อันดับที่สี่ก็ยังอยู่เช่นเดิมเหมือนกันนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Smurfs เรื่องราวของบรรดาเหล่า Smurf ทั้งหกตัวนะครับที่หนีการไล่ล่าของพ่อมดมาอยู่ที่นิวยอร์กนั่นเองนะครับเป็น Live Action ทรี ดี ที่ดูกันได้ทั้งครอบครัวครับก็เลยยังทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่สี่ในชาร์ต Best Seller นั่นเองครับ
I think I just smurfed in my mouth.
This summer,
สกเราขนาดนัก นางเงือกน้อยตกบนตก
แล้วเจ้าพ่อเดี่ยวก็ตกมาอยู่อันดับที่ สาม แล้วครับ หลังจากที่อยู่ครองแชมป์มาได้ถึง สาม สัปดาห์ซ้อนเลยทีเดียวครับ กับเดี่ยวเก้าของอุดมแต้พานิชนั่นเองครับ
หน้ามึงนี่นะขึ้นฮอถ่ายยังอ้วนเลยเนี่ย
อันดับที่ สอง ก็ยังคงเกาะชาร์ตเหนียวแน่นครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านครับ อัตชีวประวัติของคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยนั่นเองครับ
ติดเอกชน
ถ้าเรื่องเรียนไม่จบเน่หรือเจ็บตัวแน่
ต๊อบจะเรียนที่ไหนยังไงนะ เราก็เป็นแฟนต๊อบอยู่ดีแหละ
ล้มละลาย มาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่ารู้เลย มันไม่ใช่เรื่องของเด็กหรอก กลับไปตั้งใจเรียน เรื่องค่าเทอมอะป๊ากับมาต้องรับผิดชอบ
เงินแค่นี้เดี๋ยวต๊อบจัดการเอง
ส่วนแชมป์สัปดาห์นี้ครับทะยานจากอันดับที่ สาม พุ่งมาอยู่อันดับที่ หนึ่ง ครับ กับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาคที่ สี่ ตอนศึกนันทบุเรงครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมในรูปแบบของ Home Entertainment นะครับ ก็ซื้อจับจองกันได้ในรูปแบบของ ดี วี ดี ครับ เพราะว่าเขามีฟีเจอร์ดีๆนะครับ มีบทบรรยายพิเศษนะครับ โดยบอกเกร็ดประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็บอกเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปนะครับ เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยอาจจะมีการบิดเรื่องของพงศาวดารบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสนุกแล้วก็เพื่ออรรถรสครับนะฮะ แล้วก็ก็มีฟีเจอร์ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายมาเป็น best seller ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองครับ
ก็ยอมทอดตัวตายในสมรภูมิ อย่าหวนกลับคืนมาอยุธยาอีก
หากพระนเรศออกมาตีค่ายจงกุมตัวเอามาให้ได้
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันอีกแล้วค่ะของ Movie in Trend นะคะเวลาที่รอคอยกันที่เราจะเฉลยคำถาม
ครับ
ครับ
ที่ถามกันไป
ถามกันไปว่าภาพยนตร์เรื่องฮิวโก้นะครับได้เข้าชิงออสการ์ในปีนี้สูงที่สุดเลย
ว่า อือฮึ
ได้เข้าชิงทั้งหมดกี่รางวัลครับพี่แก้ว
อืมสิบเอ็ด รางวัลค่ะ
โอ้โหนะฮะแต่ภาพยนตร์แบบนี้นะฮะจะไม่ได้เข้าฉายในเมืองไทยหรือเปล่า
ต้องช่วยกันลุ้นค่ะอย่างที่บอกว่า
อ่า
<laughs> ส่งจิตไป
แต่ใจแต่ใจเชื่อ
ส่งจิต
ลึกๆนะมีโอกาสได้ฉายแต่ว่า
ฮะ พี่ก็โทรไปบอกพี่เก๋สิ
วงจำกัดมาก
โทรไปบอก
นั่นแหละที่ต้องบอกล่ะ เอ่ยชื่อคุณเก๋ออกอากาศประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่แต่พูดถึงว่าเดี๋ยวนี้เขาบางเรื่องนะทำระบบสามมิติก็จริง แต่ว่ามาฉายเนี่ยฉายสองมิติผสมก็มีเดี๋ยวนี้ถูกไหมครับ
ก็ไม่แน่ แต่ว่าหนังของมาร์ตินสกอร์เซซีสักอย่างนะคะ
ถ้าเข้าชิงยังไง
ขอเพิ่มเกร็ดนิดนึง
ไม่อ่าฮะ
มาร์ตินสกอร์เซซีนะครับเขาบอกหลังจากที่เขาทำฮิวโก้เนี่ย
อ่าฮะ
เขากลับชอบหนังสามมิติมาก
ใช่แล้วใช่ใช่
จน เขาต้องการสร้างอีกเรื่องหนึงเป็นประวัติของแฟรงค์ซิเนตรา
อือฮึ
แล้วจะทำแฟรงค์ซิเนตราเป็นสามมิติยังไง
ยังไงนี่แหละที่เป็นคำถามที่น่า
เพราะมันเป็น
สนใจมาก
อัตชีวประวัติ
ถูกและเป็นดราม่าซะด้วยซ้ำไปอืม
นะครับ
เพราะว่าหนังสามมิติส่วนใหญ่ที่เราชมแล้วจะสนุกก็เป็นหนังแฟนตาซี
ถูกหนังแอคชั่น
แอคชั่น
หนังการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดดูถ้าเกิดแฟรงค์หลุดออกมาร้องเพลงให้เราดู มันจะเป็นยังไง
คุณ นี่เดอะแม็กซ์มากไปป่ะหน้ากากเทวดาที่ร้องเพลงแล้วแขวน
ไม่ก็คือนี่ยังสงสัยครับแล้วมาร์ตินสกอร์เซซีบอกด้วยว่า
อ่า เฮ้ยแต่แฟรงค์ซิเนต้าผมมันก็เออดีนะ ถ้า
อืม
ไม่
ทำแฟรงค์ผมก็ขอทำเอวิสเพิ่มได้ไหมล่ะไหนๆก็เป็น
อ่า
โอ้ยอันนี้น่าจะขายได้ดี
ชุดเดียวกันแล้ว
จะบอ
นะ
ด้วยนะ
กว่ามาร์ตินบอกว่าไม่แคร์ไม่ว่ากระแสของสามมิติเขาเขาคาดการณ์ว่ากระแสของ
อือฮึ
มันจะ drop ลงอืม
สามมิติจะ drop ลงนะครับในปีสองปีข้างหน้านี้มาร์ตินสกอร์เซซีบอกไม่สนใจ
อือฮึ
ใช่
ผมไม่เชื่อว่า drop ลงนะ
อยากตั้งใจจะทำ
เหรอ
ผมไม่เชื่อว่า drop ลงผมคิดว่ามีแต่ขึ้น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 ด้วยซ้ำไปแล้วก็สี่มิติมันเหมือนจะจะมากันทุกประเทศด้วยซ้ำไป
ครับ ก็เอาเป็นว่าเราคอยดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
เออนะ
นะคะ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าในโลกภาพยนตร์มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ใช่ครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ
อ่ะ
Movie in Trend ประจำสัปดาห์นี้กับพวกเราสามกอนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณเสื้อผ้าจาก Make My Day นะคะจะไปลีลาต่อ
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆสถานที่ดีๆแบบนี้นะครับกับ Major Cineplex ที่ให้พวกเราได้มาถ่ายทำรายการดีๆแบบนี้ครับ
ใช่ครับนะก็ต้องขอบคุณเรื่องราวของผู้สนับสนุนด้วยนะครับ เอ็ม วี ดี ครับนะฮะแจกภาพยนตร์ดีๆให้เราได้ชมกันทุกๆสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็ recommend ให้ได้ชมกันทุกๆสัปดาห์เหมือนกันนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี ดี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับรวมไปถึง DNA ด้วยนะครับนะฮะร้าน DNA ก็มีให้เราได้ซื้อหนังแผ่นนะฮะมีทุกค่ายเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวคอนเสิร์ตนะฮะมีเรื่องราวของ
อืม
Home Entertainment ดีๆมาที่ DNA ด้วยนะครับต้องขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับนะฮะและที่
ครับ
ค่ะ
สำคัญที่สุดขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับไปตามกันต่อได้ที่ไหนครับพี่ก๊อฟครับ
ติดตามกับพวกเราได้ต่อทาง Facebook นะครับ slash movie trend แล้วก็หรือว่าดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นั่นเองนะครับ
อืมนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเจอกันใหม่ทีวันเสาร์หน้า
ค่ะ อ่ะ
ครับ
ห้าโมงเย็นที่นี่ เอ็ม คอท วัน ที วี คิดบวกกับพวกเราสามกอวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ